สวัสดีค่ะ พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องฝ้ายศรีสาวซิ่งสาวเซินนะคะ มื้อนี้ฝ้ายสิพามากินตำบักหุ่งเนาะ เลิกงานมาแบบมื้อนี้ออกโอเนาะ ขอหัวหน้าโอแบบบ่แม่นหยังเดะ ประเด็นก็คือ เสื้อยูนิฟอร์มอะนะ ชุดพนักงานน่ะ มันรัดคักโพด มันหายใจบ่ออก มื้อนี้ตอนเช้าก็บ่ได้กินข้าวเดะ ตอนเช้ากับตอนเที่ยงน่ะบ่ได้กินข้าว ชงโปรตีนเอา ชงเวย์โปรตีนเอา อยู่ท้องอยู่ บัดนี้กลับมาฮอดห้องอะ อยากกินแนวแซ่บๆ มาเด้อ กินข้าว ขออนุญาตใช้มือนะคะ บอกเพิ่นว่าบ่เผ็ดนะ ย้านแสบท้อง สิบอกว่า เวลาใส่เสื้อรัด กินข้าวบ่แซ่บ กินหยังไปมันคือจะแน่นเนี่ย จนกระดุมตีเนาะ เอ้า เดี๋ยวบอกหมู่ว่าบ่ลงไปกินข้าวดอก อึดอัดแฮง กินหยังก็บ่แซ่บ ก็เลยขอหัวหน้าโอซะ เสื้อรัดเป็นเหตุสังเกตได้ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะคะ เด็กน้อยกำลังเลิกเรียน กำลังย่างอยู่หนทาง มาเด้อพี่น้อง บอกให้เพิ่นตำบ่เผ็ดแหม สีมันก็อาจสิจางๆ แต่ว่าปลาแดกเพิ่นนัวอยู่เด้ ร้านแม่ แม่ค้า <laughs> บอกเพิ่นว่า แม่เอาตำซั่วให้นะ เผ็ดบ่ล่ะ บ่เผ็ดจ้า ฟ้าวกิน ให้มันย่อยก่อนเนาะ 4 ชั่วโมง สมกับอยากอยู่ดอกพี่น้อง สมกับอยากอยู่ อยากกินอิหยังเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ จั่งซี้แหม มีแต่อีปูนะคะ ทำไมไม่มีตอนปลาแดกเลย ตำซั่ว ขออนุญาตกินต่อก่อนนะคะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ใส่มือ ใส่ช้อนมันกินบ่แซ่บ แคบหมูกรอบดี มาเด้อพี่น้องป้องปาย โอ้ย หิวข้าวหลาย ลืมถ่ายรูปอันตอนแกะใหม่ๆ บ่เป็นหยังดอก กินโลด เปลี่ยนชุดพนักงานออกมีแฮงคัก บ่ไหว บ่ไหว มันนั่งตัวเดียวเหลือไงนะตัว คันบ่ใส่ก็บ่ได้อีกละ ก็เลยได้ทนใส่เสื้อฮัดไปเฮ็ดงานซ้ำ แซ่บดีนะคะ ต่อนะคะ ต่อ ว่าหันหัวหน้าไลน์มา เดี๋ยวไปอ่านไลน์รอแป๊บหนึ่ง เคิกไปว่าหันเคิก แซ่บ อัดคลิปอยู่มุมโซฟา <laughs> คันเสียงดังจั่งใด บ่มีมารยาทจั่งใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหัวซาฝ้ายนะ ขออนุญาตไปกินต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ